ทุกวัน สวัสดีครับผมชื่อพีรพัฒน์แสงสุรครับ วันนี้เราจะมาแสดงลูกโป่งไม่แตกกันนะครับ
ปกติลูกโป่งเวลาโดนไฟแตกไหมคะ เดี๋ยวให้พี่เขาทำให้ดูนะคะ พี่ทำให้ดูหน่อย ลูกโป่งอันนี้โดนไฟแล้วแตกไหม เออทำไมล่ะอันนี้แตกไหม โอ้ แล้วทำไมมันมีทั้งแตกและไม่แตกพี่ๆอธิบายด้วยค่ะ
เกิดจากการที่น้ำมีการถ่ายเทความร้อน เมื่อเรานำลูกโป่งที่ไม่มีน้ำไปจ่อไฟ จะทำให้ลูกโป่งแตก แต่ถ้านำลูกโป่งที่มีน้ำไปจ่อไฟลูกโป่งจะไม่แตก เพราะมีการถ่ายเทความร้อนไปยังลูกโป่งทำให้ลูกโป่งไม่แตก น้ำเป็นสื่อ ระบายความร้อน
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ๆนะคะป.6 ด้วยนะคะ